วอย เกรียงไกรฟาดสุดแรง คุณอย่าเรียกตัวเองว่าผู้จัดการดารา ยังคงมีคนบันเทิงออกมาแสดงความเห็นอย่างต่อเนื่องสำหรับข่าวการเสียชีวิตของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์วัย 37 ปี หลังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงกรณีที่กระติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนๆที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ได้เข้าไปกราบขอขมาต่อหน้าคุณแม่นักแสดงสาว โดยหนึ่งในคนบันเทิงที่ได้ใช้พื้นที่บนโลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว จนมีแฟนๆเข้ามากด Like และแชร์ต่อเป็นจำนวนมาก ก็คือวอย เกรียงไกร อังคุณชัย อดีตศิลปินดูโอยุค 90 JR วอย ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า ผมขอใช้ช่องทางนี้สื่อสารถึงคุณกระติกนะครับ รู้สึกคุณเป็น friend กับผมใน Facebook ด้วย เคยเห็นคุณแวบๆในหน้า feed ผม แต่ผมไม่รู้จักคุณ ไม่รู้ชื่อเฟซคุณ เลยไม่สามารถแท็กคุณได้ แต่หวังลึกๆว่าคุณจะผ่านมาเห็นเผื่อจะเรียกสติ และทำให้คุณคิดได้บ้าง คุณให้สัมภาษณ์บอกแม่น้องว่าที่ไม่ได้ดูแลโมในวันเกิดเหตุ เพราะวันนั้นไปในฐานะเพื่อน ไม่ใช่ฐานะผู้จัดการส่วนตัว ผมขอพูดบ้างนะครับคำตอบคุณน่าสะอิดสะเอียนมาก ตั้งแต่ผมมีผู้จัดการส่วนตัวมาตั้งแต่วัยเด็ก รวมถึงผู้จัดการส่วนตัวดาราศิลปินท่านอื่น ๆ ที่ผมรู้จักทุกคน เขามีสัญชาตญาณที่พร้อมปกป้องคนของเขาเสมอ ไม่ว่าจะไปในสถานที่ใด ๆ ก็ตามทำงานหรือว่าเที่ยว เขาจะห่วงเราคนแรกเสมอ เขาพร้อมจะดูแล ปกป้องเราตลอดเวลาตามสัญชาตญาณของเขา แต่ดูสิ่งที่คุณตอบแม่น้องโมสิตรรกะคุณโคตรแย่ เห็นแก่ตัวและไม่มีความสำนึกจากแก่นแท้เลย แต่ละคำตอบที่คุณพูดออกมา ยิ่งสะท้อนตัวตนและสิ่งที่คุณคิดจนน่าสะอิดสะเอียน ผมบอกคุณตรงนี้เลย ในมุมมองผมนะ คุณอย่าเรียกว่าตัวเองเป็นผู้จัดการดารา เพราะว่าคนแบบคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะทำอาชีพนี้ได้เลย หรือแม้แต่คำว่าเพื่อนสนิทแบบที่คนปกติเขาเป็นกัน คนแบบคุณยังเป็นให้ใครไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ขอร่วมไว้อาลัยให้กับน้องด้วยนะครับ RIP พระเจ้าทรงโอบกอดน้องแล้วนะครับแต่วัยเด็กรวมถึงผู้จัดการส่วนตัวดาราศิลปินท่านอื่น ๆ ที่ผมรู้จักทุกคน เขามีสัญชาตญาณที่พร้อมปกป้องคนของเขาเสมอ ไม่ว่าจะไปในสถานที่ใด ๆ ก็ตามทำงานหรือว่าเที่ยว เขาจะห่วงเราคนแรกเสมอ เขาพร้อมจะดูแล ปกป้องเราตลอดเวลาตามสัญชาตญาณของเขา แต่ดูสิ่งที่คุณตอบแม่น้องโมสิตรรกะคุณโคตรแย่ เห็นแก่ตัวและไม่มีความสำนึกจากแก่นแท้เลย แต่ละคำตอบที่คุณพูดออกมา ยิ่งสะท้อนตัวตนและสิ่งที่คุณคิดจนน่าสะอิดสะเอียน ผมบอกคุณตรงนี้เลย ในมุมมองผมนะ คุณอย่าเรียกว่าตัวเองเป็นผู้จัดการดารา เพราะว่าคนแบบคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะทำอาชีพนี้ได้เลย หรือแม้แต่คำว่าเพื่อนสนิทแบบที่คนปกติเขาเป็นกัน คนแบบคุณยังเป็นให้ใครไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ขอร่วมไว้อาลัยให้กับน้องด้วยนะครับ RIP พระเจ้าทรงโอบกอดน้องแล้วนะครับ